สวัสดีครับผม วันนี้ผมกับผมพานโจเหมือนเดิมครับ คลิปนี้เป็น
ในฐานะ
คลิปตีแบบ รีบๆนะครับ <laughs> พอดีผึ้งรังนี้อยู่ข้างทางครับผม
อ้าวกิน
เราต้องรีบตีครับ พอดีถ่ายในรถครับ รีบไม่ได้ขึ้นเอาไปถ่าย เออข้างบนไม่ได้ถ่ายนะครับผมรังนี้
เขียนฝ่ายเลย
ตอกทอยครับผมทอยอยู่ประมาณหกเจ็ดลูก ต้นมันใหญ่ครับ อยู่ข้างทางครับรังนี้ ต้องขออภัยนะครับ เอ่อรังนี้ก็ใหญ่อยู่นะครับ หัวน้ำ
ผมไม่จะบอก
น้ำก็ถือว่าใหญ่นะครับ แต่ว่าก็
ยิงไม่ยิง
เริ่มฟอๆไปนิดนะครับ เขาว่าผึ้งรังนี้เกาะอยู่ตั้งแต่เดือนห้าครับผม
เขารอคอย เราพิจารณา
ครับก็เริ่มจุดครบแล้วนะครับ ผึ้ง ได้กินครับ กิน <laughs> เริ่มลงมากวนครับ
ตอนยี่สี่ก็
ตีสองรังครับวันนั้น รังที่สองครับรังนี้ เหล็กในยังคาเสื้อเต็มเลยครับ
ง่าย
รังนี้ก็ ถามว่าดุไหมไม่ดุครับรังนี้ โดนไปทีสองทีครับ
ขอลาบวช
ลมก็จะแรงๆหน่อยนะครับ <laughs> ลมแรงครับ ลมแรงครับวันนั้น ครับผมชมกันไปเรื่อยๆนะครับ คลิปอาจภาพอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็ มัน ไม่มีเวลาครับผม มันต้องรีบขึ้นรีบตีรีบตัดครับ แต่ถ้าชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผม ช่องใหม่ครับ ช่องใหม่ครับ พานโจจัดให้ครับผม ก็หาผึ้งหาต่อหาสารพัดนะครับ
ขอบคุณเรื่องหนู
ครับผมเริ่มปัดแล้วครับผม
อืม
หัวน้ำใหญ่อยู่นะครับ หัวน้ำถือว่าใหญ่ครับ รังก็ใหญ่ครับผม แต่ว่ารังเขาขาดเลยครับผม ขาดไปเยอะครับ รังยาวเกือบเท่าตัวผมครับ รังผึ้งรังนี้ หัวน้ำมันฝ่อไปเยอะครับผม เขาว่าผึ้งรังนี้อยู่ตั้งแต่เดือนห้าครับ ก็ยังดีครับ ได้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งครับ เหลือเฉพาะอันที่ปิดตาไว้ครับ ได้ ดูครับผมหัวน้ำ รังก็ใหญ่ยาวอยู่ครับ
มันมีอะไรเนาะ
เริ่มปาดแล้วครับผม <laughs> เกสรไม่มีครับปาดทิ้งลงเลยครับ
เป็นไหน ไป ว่ายัง
เคาะครับเคาะเคาะหมาน <laughs> ไม่ได้เคาะหมานนะครับ จับของออกจากถังครับ
ไป
ทางนี้ปาดสองทีนะผมมันยาวกว่าถังครับหัวน้ำมันยาว ยาวเกินกว่าถังก็ต้องปาดสองก้อนครับ
อย่าไป
ของผมช่องนี้ช่องใหม่นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เดี๋ยว
ผมพานโจจัดให้ครับผม
ไม่กิน
ปาดเสร็จแล้วครับผมรังไม่ได้ปาดนะครับปาดเอาแต่หัวน้ำครับ รังเขาแก่ครับก็ถามมีมีอยู่นะครับแต่ว่า มันมีเยอะครับมันขาดไปเยอะไปหน่อย ขาดไปโอ้ขาดไปเกือบหมดนะครับผมรังนี้
คนเรา
อ่า เสร็จแล้วครับผม โรยถังแล้วครับปาดหัวน้ำเสร็จแล้ว ใช้เวลา ใช้เวลาไม่นานนะครับผมรถมอเตอร์ไซค์ก็ผ่านไปผ่านมาครับวันนั้น อยู่ในตัวอำเภอด้วยครับ
และ
รถเยอะครับรถเยอะวันนั้น
หาปูหน่อยเลย
โรยลงมาแล้วครับ
ดูแลหน่อย เฮ้ย ไม่ต้องเราพูดนอน รำคาญมันปวดหู พอ
ครับผมกำลังลงครับเสร็จแล้ว
จอง
คลิปนี้ก็เนี่ยนะครับ
เออนอนนอน
ไม่ ได้ถ่ายข้างบนนะครับ ข้างบนถ่ายลำบากครับรีบครับไม่ถ่ายลำบากรีบครับ
สาม
ไม่มีเวลาถ่ายครับ ต้องรีบตัดรีบนะครับเพราะว่า
นะ
รถเยอะครับอยู่ในตัวอำเภอรถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมาครับ
สวยเว้ย
มันอยู่ติดทางเลยครับหลังนี้ ต้องรีบขึ้นรีบตัดครับ
เออนอน
ภาพอาจจะได้แค่นี้นะครับให้ คนอยู่ในรถถ่ายให้ครับผมหลังนี้ แต่ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดติดตามผมด้วยนะครับ พานโจครับผม พานโจจัดให้ครับผมช่องนี้ช่องใหม่ครับ ครับผมกำลังถอดทอยครับผม
ดูนี่
นี่ต้นรังนี้อยู่กับต้นมะค่าแต้นะครับผม
ไปด้วย
รังนี้ครับผมขอบ